อยากได้รถป้ายแดงต้องไปที่ศูนย์ แต่ถ้าอยากได้รถมือสอง น้องๆป้ายแดง แต่ราคาถูก ต้องมาหาไอ้เสมรถซิ่งที่สระแก้วนะครับ
อือหือ
ตรงข้ามบิ๊กซี
โคตรสุด
นี่ 7,000 โล เลขไมล์ 7,000 กิโลเมตร All New Isuzu D-Max 1.9 Blue Power Highlander Z ปี 2022-23 ตัวสูงยีราฟแคะ สีขาวมุก นะฟรีดาวผ่อนหมื่นหน่อยๆ ไปดูชุดแต่งเลย ล้อแม็ก TE 37เลเซอร์แดง แม็กเป็น SUV ก้านยก พร้อมกับ ดำเงา ก้านดำเงา
อืม
มาดูไมล์ 7,000 โล มึงดูมาถูกนะตาพี่ไม่ค่อยดี 7,000 จริงนะ
7,000 โลครับไอ้
7,000 โล เกียร์ธรรมดา manual กับธรรมดาอันเดียวกันไหมพี่อันเดียวกันนั่นแหละ
เดี๋ยวกัน7,600
7,681 กิโล
น้อยมาก
เมื่อกี้นี่บอกว่าไงตอนเปิดตัว
อืม
ก็บอกแล้วอยากได้รถป้ายแดงก็ไปที่ศูนย์
ถ้าอยาก ครับ
แต่ถ้าอยากได้รถมือสองสภาพ น้องๆป้ายแดง
ครับ
ต้องมาหาไอ้เสมรถซิ่งที่สระแก้ว
แม่นครับถูกต้องครับ
เพราะไอ้เสมของแท้
ใจดี อืม
ไอ้เสมของแท้มันว่าใจดีมันคนละสโลแกนกัน
โอ้ คนละคน
ใจดีเฉพาะสาวๆหยอก
อ๋อ ทำไม่สาวล่ะ
ใจดีเบิดนั่นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวสตาร์ทไปเงี้ยเดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อย เบาะหนัง
ครับ
ไรเนอร์ ไม่มีรูเจาะ โหลดเล็กน้อย เป็นตัว Z สีไม่มีริ้วไม่มีรอย
ครับ
ปกติชุดสี 100% อันนี้
อืม
101%
โอ้โหทำไมพี่
สวยเกิน
สวยเกิน
<laughs> น้ำมันดีเซล เดี๋ยวจะถามอีกนะไอ้เติมน้ำมูกน้ำมันอย่าง
เออ
จริงๆมัน <laughs>
เอาคนบ่ฮู้
เขาเจ้ายิงคือว่าบอกให้เบิด
อืม เออ
อยากหวนไหนที่บ่ได้บอกก็อินบอกเขามาโทรเขามาเป็นยังไงหรือ
อินบอกกลับมาถามเนียนโทรแล้วอ้าย
จะมาด่าอย่างว่าคือบ่บอกให้เบิดคือบ่บอกแน่ว่าน้ำมันอย่างคือบ่บอกแน่
อืม
อันนั้นอันนี้ มาเว้าน้ำกันเนี่ยมา <laughs> เดี๋ยวจะชวนมารีวิวขาย
อ้ายคอยโทรมาแล้วอ้าย
เป็นยัง
โทรบ่ติดเออโทรติดอยู่
ไหน
บ่มีคนหับ
เดี๋ยวกูโทรกลับมันก็ใจเย็นนี่เดี๋ยวกูอัดคลิปให้พี่น้อง FC เบิ้งนี่แหละ
โอ้
อาร์คเดิมหมด
มวนเดิมเดิมเดิม
ถ้ามีการชนมีการคว่ำ มาเอารถคันนี้ฟรีไปเลย
อืม
โอเคไหม
โอเคครับ
ให้ฟรีเลยถ้ามีการชนกันคว่ำ ดูดิโคตรสวยเลย เป็นไง สวยไหม
สวยจัด
เป็นเพจเดิมหมดนี่
อ่า
ดูดิ เครื่อง ไม่สวยนะ มันมีคำนำหน้าด้วย
อะไร
โคตรสวย
โคตรสวย โอ้
มันไม่สวยเป็นสวยไม่ธรรมดาต้องบอกว่าโคตรสวย
มันมีคำว่า อ๋อ
7,000 กิโลเมตร น้องๆ ป้ายแดง เอาป้ายแดงไปใส่ เอาไปจอดที่ศูนย์ เอาไปจอดที่บ้าน
อืม
ใครๆก็บอกว่าออกรถป้ายแดงมา
อ๋อ
ฮะ
เมียนครับไอ้
เอาป้ายแดงไปใส่ ชาวบ้านชาวช่องลุงป้าน้าอานะลูกหลานเลนโลนนะเมียเก่าเมียใหม่ผัวเก่าผัวใหม่
อืม
ก็ต้องคุณต้องบอกว่าคุณออกรถป้ายแดง
อืม
เพราะว่ามันใหม่เหมือนป้ายแดงจริงๆนะอ้าวฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผ่อนหมื่นหน่อยๆไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ต่างจังหวัดซื้อได้บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน
อืม
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน ส่วนลด 20,000 ตัดสดรถเป็นพิเศษ โอเคป่ะ
โอเคครับ
เป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว